สวัสดีครับวันนี้ครับพวกเรานะครับก็จะมาทำการอธิบายการทำงานของอัลกอริทึม Bucket Sort นะครับ คอนเซปต์การทำงานของ Bucket Sort นะครับก็คือว่าเรามี array ของข้อมูลนะครับของข้อมูลจำนวนหนึ่งนะครับ จากนั้นให้ให้เราทำการเอาข้อมูลใน array เนี่ยมาจับยัดใส่ใน bucket นะครับก็คือก็คือจับยัดใส่ในถัง ซึ่งในถังแต่ละถังนะครับ ก็จะมีค่า range นะครับของมันที่ ที่มันถูกกำหนดไว้ในแต่ละถังนะครับ จากนั้นให้เราทำการสอด ค่าข้อมูลในถังแต่ละถังนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยค่าข้อมูลที่ยัดเข้ามานะครับ มันยังไม่ได้ถูกสอดดังนั้นให้เราทำการสอดก่อน จากนั้นเอาข้อมูลที่สอดแล้วแต่แต่ละจากแต่ละในถังนะครับ ให้ทำการเอามารวมกัน เราก็จะได้ข้อมูลแต่ละถังเนี่ยที่มันทำการเรียงแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยเอาข้อมูลจากถังแรกมายัดใส่ถังสองมายัดใส่อย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆเราก็จะได้ข้อมูลที่มันถูกเรียงแล้ว step ในการทำ bucket sort มีอยู่หก step นะครับก็คือว่าทำการหาค่ามากสุดต่ำสุดของ array นะครับ จากนั้นทำการคำนวณหาค่า range ของถังนะครับ ก็คือว่าเอาค่า max ลบค่า min จากนั้นหารด้วย n n ก็คือว่าจำนวนถังทั้งหมดที่เราต้องการนะครับก็อย่างนี้ก็จะเป็นห้าถังอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็จากนั้นทำการสร้างถังนะครับ ตามจำนวนที่เราต้องการ n ถัง จากนั้นเอาข้อมูลใน array เนี่ยมาจับยัดใส่ใส่ในถัง จากนั้นให้ทำการใช้ insertion sort ในการสอดค่าในแต่ละถัง แล้วก็เอาข้อมูลมารวมกันมาต่อกัน ก็จะได้ข้อมูลที่เรียงแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็น step ของมัน
นะครับ ตัวอย่างการ sort แบบ bucket sort นะครับ อย่างเช่นชุดข้อมูลตัวนี้นะครับ จะมี ค่า min อยู่ที่ สาม แล้วก็ค่า max อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ นำมาใช้คำนวณหา range นะครับ ตอนนี้เราจะใช้จำนวน bucket เป็น แปด bucket นะครับ เรียงตามนี้เลย อ่าไปนะครับ เราจะเอา แปดสิบหก ไปไว้ใน range ของ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ หกสิบเจ็ด ก็ไปอยู่ใน range ของ ห้าสิบแปดถึง หกสิบแปด นะครับ นี่ครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยนะครับ โอเคครับ จากนี้เราจะเห็นว่าข้อมูลในแต่ละ bucket เนี่ยจะเรียงจาก น้อยไปมากให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ นำของข้อมูลของแต่ละ bucket เนี่ยมารวมกันครับ ก็อันดับแรกก็เป็น สาม แล้วก็ไป สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบสาม นะครับ ครับ เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวอีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นในกรณีที่ข้อมูลใน bucket เนี่ยไม่ได้เรียงกันนะครับ โอเคครับ ไปตัวอย่างต่อไปได้ โอเคครับ ถึงตัวอย่างนี้จะเห็นว่า ยี่สิบสาม กับ สิบสี่ เนี่ยมันไม่เรียงกันนะครับ เพราะว่า ยี่สิบสาม เนี่ยมากกว่า สิบสี่ ต้องใช้ insertion sort ในการสอด ข้อมูลในแต่ละ bucket นะครับ จาก ยี่สิบสาม ก็เป็น สิบสี่ แล้วก็ค่อย ยี่สิบสาม นะครับ อ่า แล้วก็ ค่อยนำข้อมูลมาเรียงกันอีกทีนะครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็น pseudo code นะครับอันดับแรกนะครับ เราจะทำการสร้าง bucket ขึ้นมาในเอาไว้เก็บค่าในแต่ละ range นะครับ แล้วก็ทำการใช้ for loop ในการกำหนดค่าศูนย์ให้แต่ละ bucket แล้วก็ for loop อีกรอบในการใส่ค่าของ element ที่ตรงกับ range ของ bucket นะครับ ใส่ลงไปทีละ bucket แล้วก็ใช้ for loop อีกทีในการ sort แบบ insertion sort นะครับของข้อมูลในแต่ละ bucket หลังจากนั้นก็เอาข้อมูลมารวมกันนะครับ จากแต่ละ bucket อ่าเป็นการจบครับ
สำหรับ worst case นะครับ เมื่อมีข้อมูลที่ใกล้เคียงกันใน array แต่ละข้อมูลจะถูกวางใน bucket เดียวกัน ซึ่งอาจส่งผลให้บาง bucket มีจำนวนข้อมูลมากกว่า bucket อื่นๆ ทำให้ความซับซ้อนขึ้นอยู่กับอัลกอริทึมที่ใช้ในการเรียงลำดับข้อมูลของ bucket หากใช้ insertion sort เพื่อจัดเรียงข้อมูลของ bucket ความซับซ้อนจะกลายเป็น big O n กำลังสองครับ แล้วสำหรับ best case นะครับ เกิดขึ้นเมื่อมีข้อมูลมีการกระจายอย่างสม่ำเสมอใน bucket โดยมีจำนวนข้อมูลเกือบเท่ากันในแต่ละ bucket ความซับซ้อนจะยิ่งดีขึ้นหากข้อมูลใน bucket ได้เรียงลำดับกันแล้วนะครับ หากใช้ insertion sort เพื่อจัดเรียงข้อมูลใน bucket ความซับซ้อนโดยรวมในกรณีที่ดีที่สุดจะเป็น O n บวก k O n คือความซับซ้อนในการทำ bucket และ O K คือความซับซ้อนสำหรับการจัดเรียงข้อมูลใน bucket โดยใช้อัลกอริทึม เช่น insertion sort
สำหรับ average case นะครับของ Bucket Sort นะครับผมจะอธิบายครับเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือว่าเรามีข้อมูลที่มีการเรียงสม่ำเสมอนะครับอยู่ n ค่า และเรามี bucket อยู่ n ถัง จากนั้นเราเอาไอ้ข้อมูล n ค่าของเราเนี่ยจับยัดเข้าไปในแต่ละถัง ซึ่งหมายความว่าแต่ละถังก็จะมีข้อข้อมูลแค่หนึ่งค่าใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลแบบ linear ซึ่งถ้าเป็นแบบ linear เงี้ยมันก็จะมีค่า time complexity อยู่ O N ครับ ก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ